หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ Living Festival
ก่อนหน้านี้สกายได้ลองฝึกออกแบบแบบสถาปนิกตัวน้อย วาดแบบบ้านในฝันของตัวเอง และตอนนี้ถึงเวลาที่สกายจะเปลี่ยนภาพบนกระดาษให้กลายเป็นบ้านจริงด้วยมือของเขาเองแล้วค่ะ
พี่ครับผมเอาขวดน้ำไปทำเป็นแพได้ไหมครับ
ได้ขวดน้ำเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ลอยน้ำได้อยู่แล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นฐานของบ้านลอยน้ำของเรากัน
ครับ
เนาะแล้วโครงสร้างผนังบ้านอ่ะเราใช้อันนี้ดีไหม
ดีครับ
เป็นกระดาษลังเนาะแล้วก็ของตกแต่งมีเยอะแยะเลยเป็นวัสดุที่หาได้รอบตัวด้วย อันนี้เราก็เอาไปทำเป็นโครงสร้างของพื้นเราได้นะ ให้บ้านของเราอ่ะมันไม่ใกล้น้ำจนเกินไปโอเค ตอนนี้สกายเลือกวัสดุที่เอามาทำโมเดลเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับ
ครับ
สกายก็ต้องวาดลงบนแผ่นกระดาษลังแผ่นนี้เลย แผ่นกระดาษลังแผ่นนี้มันจะเป็นโครงสร้างผนังของทั้งสี่ด้านของเรา
ครับ
นะครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะมาแบบประกอบกันออกมาเป็นสามมิติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ออกมาเป็นสามมิติเลย แล้วเดี๋ยวเราก็มาออกแบบลวดลายผนังบ้านได้ด้วยนะ ให้มันเป็นสีสันแบบที่เราต้องการเลย
กิจกรรมแบบนี้นะคะ ช่วยฝึกทั้งสมาธิและการวางแผนแบบเป็นขั้นตอน เหมือนเป็นสถาปนิกตัวจริงเลยค่ะ
ว้า
นี่ครับ ตัวบ้านของผมเสร็จแล้ว ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนที่ลอยน้ำครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาทำสวนลอยน้ำกันเดี๋ยวเราใช้อันนี้ใช่ไหมคะพี่พาว
ใช่แล้วเราจะมีอันนี้
แล้วก็มี
เราก็มีอะไรอีกนะ
ขวดพลาสติก
อ๋อเราจะใช้ตรงนี้เป็นส่วนของการลอยน้ำแล้วเราจะได้ต้องไปลอยจริงๆไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราไปทดลองลอยน้ำจริงกันเลย โอเคไหม
เฮ้ยจะจมหรือจะลอย
จะจมหรือจะลอย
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 มาเรามาทำส่วนนี้อันนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยใช่ไหมคะเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ ไม่งั้นบ้านเนี้ยไม่ลอยแน่นอนเลยค่ะ
อ๋อ จมแน่
ใช่ แล้วก็จะเปียกด้วย
ทำทีเดียวไปแล้ว ต้องทำยังไงเอ่ย
เราเอาขวดมาเรียงแล้วก็เอาเชือกมามัดให้มันแน่นๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปทดลองด้วยสกายมันจะจมหรือมันจะลอย
ผูกปมแน่นๆเลย
อุ้ย
เออ
อุ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่มั่นใจเลยเหรอเราต้องมั่นใจดิว่าบ้านเรามันจะต้องไม่จม
มั่นใจไหม อืม
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงจ๊ะ
นี่ครับบ้านลอยน้ำของผมเสร็จแล้วครับ พี่พาวครับ แล้วมันจะลอยได้จริงใช่ไหมครับ แล้วมันจะลอยได้จริงใช่ไหมครับ
ดูจากโครงสร้างแล้วที่เราออกแบบกันมา พี่พาวคิดว่ามันต้องลอยน้ำได้แน่ๆ แต่เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะ
ครับ
สวยงามอยู่นะคะเนี่ย
เหมือนที่ออกแบบไว้เลยใช่ไหม
ยอดเลย อื
ชอบไหมครับ
ม
ชอบครับ
โอเค
ไปพิสูจน์กันดีกว่า
จากแบบสองมิติบนกระดาษสกายกำลังสร้างให้กลายเป็นสามมิติที่จับต้องได้จริง แล้วดูว่าจะลอยน้ำจริงได้หรือเปล่าค่ะ
โอเคสกายเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับว่าบ้านลอยน้ำของเราจะลอยน้ำได้จริงหรือ
ครับ
โอ้ย
เปล่าพร้อม
ครับ
สกายพี่เขาตื่น
ไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค
เต้น
ค่อยๆปล่อยลงเลย
ลอยไหมลอยไหม
เลย อืม
ลอยอุ้ย
ลอยจริง
อุ้ ยสุดยอดเลยอะ
ๆไหนให้เขาไปสิ
balance ดีมากไม่เอียงเลย
ไม่เอียงเลยมีสวนหน้าบ้านด้วย
สุดยอดสกาย แจ๋วไปเลย นี่ไม่ธรรมดาเนี่ยไม่แน่นะในอนาคตนะคะอาจจะมีบ้านแบบนี้จากสถาปนิกที่ชื่อสกายเกิดขึ้นจริงๆก็ได้
<laughs> สนุกไหมครับวันนี้
สนุกครับ แบบนี้ผมพอจะมีแววเป็นสถาปนิกจริงๆได้ไหมครับ
เห็นแววสถาปนิกเลยค่ะ <laughs> อุ๊ยเร็วมากเร็วมาก
ไปนู่นแล้วไปไวมาก
วันนี้สกายรู้สึกยังไงบ้างครับมาทำบ้านลอยน้ำ
วันนี้ผมรู้สึกสนุกครับ แล้วก็ผมก็ดีใจมากเลยครับ ที่บ้านลอยน้ำของผมลอยน้ำได้จริง
นี
ใช่
่
เรารู้สึกอยากเป็นสถาปนิกไหมครับ
อยากครับ
โอเค
อ่าโอ้โหนี่คือเริ่มเห็นแววแล้วเนาะแล้วก็วันนี้ได้ลงมือทำหลายอย่างเลยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะลองมาเป็น Little Architect แบบนี้บ้างเนี่ยมาได้วันไหนยังไงบ้างเหรอคะพี่แพร
สามารถติดตามทางเพจของ Little Stump ได้เลยค่ะ เราจะมีเวิร์กช็อปทุกเดือน
อ๋อ
Little Architects ก็จะมีหัวข้อเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้น้องๆได้มาทดลองออกแบบสิ่งต่างๆมากมาย
โอ้โหน่าสนุกมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่รู้สึกว่าดูแล้วหรือแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความคิดที่อยากจะเป็นสถาปนิกอยู่แล้วมาลองที่นี่ได้เลยเหมือนสกายในวันนี้เราก็จะได้ทำโมเดลของเราแล้วพอมันทำได้ออกมาจริงๆเนาะมันก็รู้สึกว่าภูมิใจด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
วันนี้ผมขอขอบคุณพี่พาวมากๆเลยนะคะที่สอนผมทำบ้านลอยน้ำ
อืมขอบคุณด้วย
ยินดีมากๆเลยค่ะพี่เผาก็สนุกมากเช่นกันค่ะ
อ่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาเที่ยวที่นี่กันต่อเพราะที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยแล้วก็มีในส่วนที่เด็กๆเนี่ยติดใจแน่นอนเลยเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
นี่แหละค่ะเสน่ห์ของการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง ทุกความคิดเล็กๆสามารถกลายเป็นผลงานใหญ่ได้เสมอเลย
เป็นดักแด้ของผีเสื้อกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่ที่สุดในโลกและ แล้วก็ยังมีอยู่ในประเทศไทยค่ะ
สุดยอดเลยมีที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ